อันนี้เครื่องปรุงน้ำพริกอ่องนะเจ้า เครื่องปรุงน้ำพริกอ่องนี่ก็มีอย่างนักนะเจ้า มีเกลือเนี่ย มีหอมแดง หอมขาว แล้วก็มีพริกแห้งเม็ดใหญ่นะเจ้า ใจพริกแห้งเม็ดใหญ่นะเจ้า นี่เอาไปตำนะเจ้า ตำให้ละเอียดรวมกันนะ เราไปคั่ว กับจิ้นนะเจ้า นะเจ้า เครื่องที่เราเตรียมพร้อมตะกี้แล้วก็มาตำรวมกัน รวมกันละเอียดแล้วนะเจ้า นะเจ้า ตอนเจ้านี่จะตำน้ำพริกอ่อง จะทำน้ำพริกอ่องนะเจ้า น้ำพริกอ่องก็มี มีพริก มีมะเขือส้ม มี นี่ก็พริกเอาไปตำกับกระเทียม กับหอมแดง นี่คือเนื้อหมู เนื้อหมูสับนะเจ้า อันนะเจ้าขั้นตอนที่จะวัดคั่วน้ำพริกอ่องนะเจ้า อันดับแรกก็ กระเทียมลงนะเจ้า แล้วก็เอาน้ำพริกลงคั่วนะเจ้า คั่วพริกหอม ได้ตีแล้วนะเจ้า แล้วก็หมูลงนะเจ้า แล้วก็ใส่มะเขือส้มนะเจ้ามะเขือ เขือเทศนะ นี่ก็เติมน้ำลงไปพอประมาณนะเจ้า นี่ก็รอมันสุกอย่างเดียวนะเจ้า นะเจ้ามาเจ้านี่จะกินน้ำพริกอ่องนะเจ้า น้ำพริกอ่อง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า มีแคบหมู มีแตง มีถั่ว มี อันนี้ก็ มันเป็นผักสดนะเจ้า ผักนอก เป็นห้องผักบัวบกนะเจ้า แล้วมีกะหล่ำนะเจ้า มีพร้อมที่จะกินได้เลยนะเจ้า